สบายดีโฮทุกคน คลิปวิดีโอนี้ มื้อนี้แอมมี่กับพ่อโบ้พะเวมา Switzerland มื้อนี้กะมาบ้านของแม่ย่าอีกหลังเนาะ บ่ได้ไปบ้านที่แบบว่าวิวงามๆหั้นนะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านตากอากาศเนาะ โดนนานๆจั่งได้มาเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งก็สิมาดอกประมาณสองเทื่อหรือสามเทื่อประมาณนี้ล่ะ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยอำนวยความสะดวกปานใด บ้านหลังนี้ก็เป็นพ่อของแม่ย่าข้อยเนาะ ลาวก็สร้างไว้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะ สร้างไว้ก่อนพ่อใหญ่ลาวสิเกิดหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นก็เก็บไว้เนาะ เก็บไว้แบบว่าเป็นความทรงจำหั้นนะ มันก็มีของสะสมแบบของเพิ่นหั้นแหละ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังน้อยๆทุกคน เป็นบ้านแบบสี่ห้องนอนหั้นนะ ห้องนอนก็เป็นห้องแบบน้อยๆ เอาะเยาะแยะไปเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นแบบว่าเตียงสองชั้นแบบนี้ล่ะ เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็สิมาแบบว่าเป็นครอบครัวของเพิ่นหั้นนะ ของเล่นอีหยังนะแม่ย่าข้อยลาวก็เก็บไว้เด้ ของเล่นเด็กน้อยหั้นนะ มื้อนี้แอมมี่กับพ่อใหญ่ก็พากันนั่งรถมากะสองคนเนาะ ส่วนแม่ย่าหั้นลาวก็นั่งรถไฟมา ตอนแรกข้อยก็บอกให้แม่ย่าหั้นนะ เจ้านั่งรถมากับลูกเจ้าโลด ข้อยสินั่งรถไฟมาก็ได้ แต่ว่าลาวบ่ยอมทุกคน ข้อยก็ยอมลาวอยู่ดอก แม่ย่าข้อยก็ได้ อายุ 90 กว่าปีแล้วเนาะ แต่ว่าลาวก็ยังเก่งในเรื่องการเดินทางหั้นนะ มาฮอดแล้วก็พากันเอาธงชาติของ Switzerland เอาขึ้นเนาะ คนอยู่แถวนี้เพิ่นก็จะได้ฮู้หั้นนะว่าเฮาแบบมาหั้นนะ เพราะว่ามันก็มีคนอยู่นี่เนาะ มีคนอยู่ใกล้ๆ มันก็เป็นพวกฟาร์มเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ฮู้จักกันหั้นนะ หั้นล่ะ พอมาฮอดแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ลาวก็ลงไปฮับเอาแม่ย่าอยู่สถานีรถไฟเนาะ ลาวก็ซื้อของซอปปงซอปปิ้งอีหยังขึ้นมาพร้อมหั้นแหละ พอมาฮอดแล้วบัดนี้เฮาก็มาฮอดก็บ่อยากเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้ก็เลยสิพากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร ข้อยน่ะก็ย่างไปเนาะ มันก็บ่ไกลปานใดหั้นนะ ก็เลยให้แม่ย่ากับพ่อใหญ่ลาวก็ขับรถมาเนาะ แม่ย่าก็สิบ่ยอมอีกนะ แต่ข้อยก็บอกว่า แม่ย่าเอ้ย เจ้านั่งรถไฟมาแต่สตุตการ์ดแล้ว ข้อยย่างเอาก็ได้ ก็บ่เป็นอีหยังดอก พอมาฮอดร้านอาหารแล้ว มื้อนี้พ่อใหญ่ก็บอกข้อยว่า เอมี่ เจ้าสั่งซี้นม้ามากินเด้อ ว่าซั่น หรือว่าเป็นสเต็กม้าหั้นนะ ข้อยก็สั่งมากินเด้ เทื่อนี้น่ะเป็นเทื่อที่สองที่ข้อยกินซี้นม้าทุกคน อันนี้ก็เป็นของแม่ย่าเนาะ ของพ่อใหญ่ก็กินเป็นสลัด แล้วก็เรสตี แล้วก็เป็นซอสเซจ ก็ซีมเบิ่งซี้นม้า ข้อยก็ลืมแล้วล่ะว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด กินตั้งแต่โดนแต่นานแล้วก็มากินอยู่ร้านนี่ล่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน แต่ว่ากินไปนะมันก็แซ่บเด้ หอมหอมซี้นม้านะ แล้วก็ให้พ่อใหญ่ซีมไปมันก็แซ่บเนาะ ก็เลยแบบแบ่งครึ่งให้ผัวกินไปนำเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่น่ะเทิงกินซอยข้อย เทิงกินซอยแม่ย่า เพราะว่าเพิ่นให้มาจานบักใหญ่ สลัดเพิ่นก็ให้มาแบบว่าหลายๆ แล้วแม่ย่าข้อยเนาะ ลาวบ่ค่อยมัก บ่ค่อยอยากกินอาหารเหลือหั้นนะ กินอีหยังก็ต้องกินให้เบิด กินเสร็จแล้วเบิ่งแม่ ลาวก็เตรียมกระเป๋าไว้ ย้านเฮาน่ะไปจ่ายทุกคน ลาวก็ย้าน แต่ลาวบ่ได้จ่ายเด้แม่ย่าข้อยน่ะ คันเฮาไปลักจ่ายนี่ลาวเครียดเด้ ก็เลยแบบว่า เอาให้ลาวจ่ายซะ แล้วขากลับข้อยก็ย่างกลับมาคือเก่า แล้วบัดนี้ก็ให้พ่อใหญ่กับแม่ย่าเพิ่นก็ขี่รถมาเนาะ ก็สิไปซื้อนมอยู่ในฟาร์มนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นนมสดนะ เฮาก็เอามาต้มเอาเนาะ